ป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง มา คาบก่อนนะคะเรา เรียนในเรื่องของช่วงเราเรียนในเรื่องของช่วง เรารู้ความหมายของช่วงไปแล้วว่า มันมีอะไรบ้างนะคะมันมีอะไรบ้างช่วงปิดช่วงเปิดช่วงครึ่งเปิดแล้วก็ช่วงอนันต์นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะอยู่ ในเรื่องของกราฟด้วย ก่อนอื่นนะคะทบทวนข้อที่1เลยช่วงของกราฟบนเส้นจำนวนต่อไปนี้กราฟแรกเลยค่ะกราฟที่1ดูจากกราฟ มันคือช่วงเปิดหรือช่วงปิด ช่วงเปิดหรือช่วงปิดจำได้ไหม วงเล็บเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เราเรียกช่วงเปิดหรือช่วงปิดลูก จำได้ไหม
ข้อที่หนึ่งเหรอครู
อะไรนะ
ข้อที่หนึ่งเหรอ
อะไรนะ
ข้อที่หนึ่งเหรอครู
ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งใช่ข้อที่หนึ่ง
ช่วงปิดช่วงปิด
ช่วงปิดถูกต้องช่วงปิดส่วนข้อที่4รูปครูบางช่วงอยู่ตอบให้ได้มันคือช่วงอะไร ช่วงอะไรดูจากลูกศรสิคะ ช่วงอะไรเอ่ย
ช่วงอนันต์
ใช่ช่วงอนันต์นะคะ คราวนี้อันนี้ทบทวนให้4รูปแรกนะคะ4รูปแรก ข้อที่1นะคะมันเป็นวงกลมทึบทั้งคู่เลยตรงลบ15อันนี้ใช้วงกลมทึบแปลว่ารวมลบ15ไว้ในนั้นก็คือ ช่วงนะคะปิดลบ15แล้วก็ปิด10นะคะตรงนี้10ก็รวมอยู่ในคำตอบด้วยใช้ช่วงปิดนะคะช่วงปิดลบ15กับ10นะคะอันนี้ ข้อที่2เนี่ยมันจะเป็นช่วงครึ่งเปิดเปิดลบ6แต่ปิดอะไรลูก เปิดลบ6ปิดอะไร
13
ปิด3โอเคเพราะปิด3เพราะว่ารวม3ไว้ในคำตอบอันนี้นะคะเป็นช่วงอนันต์ช่วงอนันต์โดยที่เริ่มจาก5 5ตรงนี้เป็นช่วงเปิดหรือช่วงปิด
ช่วงปิด
ปิดนะปิดนะเพราะรวม5ไว้ในคำตอบปิด5นะคะไปจนถึงอนันต์อนันต์ในที่นี้ไปทางขวา มันติดลบไหมลูก
ไม่ติด
ไม่ติดนะ เราใช้ วงเล็บโค้งๆนะที่เป็นช่วงเปิดอนันต์ไม่มีที่สิ้นสุดเราไม่รู้เลยว่ามันไปหยุดที่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ช่วงเปิดในส่วนของอนันต์อันนี้เหมือนกันมันเป็นช่วงอนันต์ซึ่งลูกศรไปทางฝั่งซ้ายมันก็ยิ่งไปฝั่งซ้ายมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งติดลบ อันเนี้ย ลบเปิดลบอนันต์นะคะมาถึงเปิด ลบ7ทำไมครูใช้เปิดลบ7ล่ะ
เป็นวงกลมโป่ง
ใช่วงกลมโป่งแปลว่าเอา-7ไว้ในคำตอบไหมลูก
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอานะคะไม่เอา อ่ะสไลด์นี้ผ่านนะคะเป็นการทบทวน มาดูตรงนี้นะคะลองทำเองมี3ข้อใน1สไลด์เอารูปแรกก่อนบนสุดเลยถ้าเราลองเขียนเป็นช่วงถ้าเราลองเขียนเป็นช่วงลูกช่วงของรูปแรกบนสุด เปิดหรือปิดช่วงอะไรเอ่ย
เปิด
ช่วงเปิดช่วงเปิด1กับ3เป็นช่วงเปิด
ค่ะ
เปิดนะคะเปิด1เปิด3 1 3เปิดเลย แล้ว2ล่ะ ปิด เขียนเป็นช่วงได้ว่า0นี่เปิดหรือปิดลูก
ช่วงปิดค่ะ
ปิด0แต่เปิดใคร
ครูปิดศูนย์
ปิด0เหรอเลขอะไรลูก
เปิดสอง
ปิดศูนย์
อ๋อ
ไอ้ตรง
เขียนผิดขอโทษนะคะ ตื่นเต้นไปหน่อยปิด0แต่
เปิดสอง
ปิด0แต่เปิด2นะ แล้วข้อที่3ในสไลด์นี้ ช่วง
ปิด
ปิดช่วงปิดปิด-1ปิดใครอีก
ปิดสี่ครับ
ปิด4ด้วยอันนี้เป็นช่วงปิดนะคะรูปที่2เนี่ยช่วงครึ่งเปิด รูปที่1เนี่ย ช่วงอะไรเอ่ย
ช่วงเปิด
ช่วงเปิดโอเคอันนี้ง่ายอันนี้ทบทวนนะเนี่ย อันเก่าเลยข้อนี้บ้างสไลด์นี้มี3รูปเหมือนเดิมบนสุดเลย เป็นครึ่งเปิดช่วงครึ่งเปิด ต้องเริ่มเขียนยังไงเอ่ย
เปิดลบสองปิดสี่
เปิด -2ปิด4โอเคเปิด-2ปิด4เนี่ยสองรูปภาพด้านล่างเนี่ยน่าสนใจมากเอาตรงกลางก่อน ตรงกลางนี่ต้องเขียนยังไง ยังไงเอ่ย
เปิดหนึ่ง
เปิด1 1ไปถึงใคร
ก็เปิดอินฟินิตี้
infinity เหรอ
ไปจนถึง infinity เลยเปิดนะคะเป็นเปิด1ไปจนถึงเปิด infinity เลย infinity ก็เปิดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดสุดท้ายมันคือใคร อ่ะแล้วสุดท้ายล่างสุด ต้องเขียนว่าอะไรเอ่ย เปิดหรือปิด
ปิด
ปิด1ไปถึงใคร
ไม่ถึง infinity
ไปจนถึง infinity เลยนะคะไปทางขวาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ติดลบนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปฝั่งซ้ายอย่างรูปนี้ด้านบน ต้องเขียนว่าอะไรเอ่ย ด้านบนสุดเลยลูก มันเป็นช่วงอนันต์แต่เวลาเขียนเราเขียนยังไง ลูก พูด
เป็น
ฮะ
เปิดลบ
ลบ
infinity
infinity
แล้วก็เปิดหนึ่ง
เปิดหนึ่งอ่ะโอเค รูปสุดท้ายจ้า
เปิดลบ infinity แล้วก็
ปิด
ปิดลบหนึ่ง
-1อ่ะโอเคตรงนี้ใครไม่เข้าใจบ้าง ใครติดปัญหาในการเขียนสัญลักษณ์ช่วงบ้าง ถ้าตรงนี้ไม่ได้ถัดไปปุ๊บอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าตรงนี้ไม่ได้ให้รีบบอกนะคะตรงนี้ไม่ได้ให้รีบบอก เดี๋ยวครูกำลังเช็ค หน้าครูตอนนี้ก็คือเป็นสีส้มมากเลยนะคะอ่ะ เรามาดูตรงนี้บ้าง อันนี้นะคะ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าจงเขียนช่วงอ่ะหนึ่งเลยให้เขียนช่วงของอสมการเขียนเป็นช่วงออกมาสัญลักษณ์ช่วงออกมาหนึ่งเลยคำสั่ง สองเขียนกราฟเขียนช่วงด้วยเขียนกราฟด้วย ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวขออธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆก่อนอันนี้เฉลยมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าอธิบายก่อนถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเอามาเขียนเป็นเซตอย่างที่ครูได้อธิบายไปเมื่อต้นคาบ โจทย์ให้อสมการมา2ก้อนก้อนที่1คือ x น้อยกว่า-2ก้อนที่2ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ3อันเนี้ยอสมการตัวที่1อสมการตัวที่2ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเขียนเป็นรูปเซตสัญลักษณ์ของเซตมันจะเป็นปีกกาแบบนี้สัญลักษณ์ปีกกา โดยที่บทนี้นะคะส่วนมากเขาจะเอาคำตอบเนี่ยคำตอบของอสมการให้แทนด้วย x เซตของคำตอบ เพราะคำตอบมีเยอะมากๆเราก็เรียกมันว่าเซตของคำตอบ เซตของคำตอบซึ่งคำตอบเมื่อกี้ครูบอกว่าส่วนมากเขาใช้เป็น x แทนเราก็เลยจะเรียกว่าเซต x เซตของ x นะคะโดยที่ไอตัวขีดแบบนี้อ่านว่าโดยที่นะลูกเซตของ x โดยที่ x เนี่ย ตรงนี้เอาอสมการตัวที่1มาเขียนโดยที่ x เนี่ยน้อยกว่า-2หรือ x มากกว่าหรือเท่ากับ3อันนี้เราเรียกว่าการเขียนแบบเซต การเขียนแบบเซตนะ ง่ายมากก็คือลอกโจทย์ลงมาแล้วก็แค่ใส่สัญลักษณ์ปีกกาให้เป็นเซตเฉยๆแล้วคราวนี้วิธีการเขียนกราฟ โดยปกติแล้วนะคะการเขียนกราฟเนี่ยครูบอกว่ามันมี2อสมการใช่ไหมลูกสมการตัวที่1เนี่ยมันก็คือ x น้อยกว่า-2ปกติแล้วเวลาที่เราวาดกราฟแสดงคำตอบเราก็จะมีเส้นจำนวน ในกรณีที่ x น้อยกว่า-2แปลว่ารวม-2ไว้ในคำตอบไหมลูกรวมไหม
ไม่
ไม่รวม
ไม่รวม เวลาวาดกราฟนะคะเราก็จะโฟกัสที่-2คราวนี้โฟกัสที่-2เนี่ย เราต้องใช้วงกลมโปร่งหรือวงกลมทึบในการวาด -2 ตรงนี้ลูก วงกลมอะไรเอ่ยโปร่งเพราะว่าเราไม่รวม-2ไว้ในคำตอบนะมันเป็นสัญลักษณ์น้อยกว่า
โปร่ง
แล้วถ้ามันเป็นน้อยกว่าลูกศรที่เกิดขึ้นจะต้องไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ไปฝั่งไหนเอ่ย
ไปฝั่งซ้ายครับ
ใช่ไปฝั่งซ้ายอันนี้คืออสมการตัวแรกนะคะแล้วตัวที่2ที่เขาให้มาเขาบอกว่าเป็น
ซ้าย
x มากกว่าหรือเท่ากับ3คราวนี้เวลาที่เราเขียนกราฟเราก็จะวาดเส้นจำนวนขึ้นมาแล้วโฟกัสที่3อ้าวรูปครูบังอีกแล้ว เราโฟกัสที่3ซึ่งเมื่อเรามองเห็นเลข3คำว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ3แปลว่ารวม3ไว้ในคำตอบ ถ้ารวม3ไว้ในคำตอบเราต้องใช้วงกลมโป่งหรือวงกลมทึบลูก
วงกลมทึบครับ
ใช่วงกลมทึบแล้วลูกศรไปซ้ายหรือไปขวา
ไปด้านขวาครับ
ไปทางขวาอ่ะโอเค เมื่อเราได้อย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่เราเคยทำมาเราทำทีละอสมการใช่ไหมเราเขียนทีละ1สมการ1อสมการ1อสมการคราวนี้ โจทย์ต่อไปเนี้ยเขาจะให้มาทีละ2อสมการก็ไม่ยากเราก็แค่นำ2อสมการเนี้ยมาวาดลงในกราฟตัวเดียวกันมาวาดลงในเส้นจำนวนเดียวกันจากที่ตอนแรกเนี่ยเราแยกเขียน ว่าอ๋ออสมการตัวที่1 x น้อยกว่า-2เนี่ย กับอสมการตัวที่2 x มากกว่าหรือเท่ากับ3หนูก็แค่รวม2ตัวเนี้ยมาไว้ใน1เส้นจำนวนหนูก็จะได้แบบนี้ความหมายของมันก็คือคำตอบเนี่ยมันจะไปทางเส้นสีแดงไปทางฝั่งซ้ายไปทางฝั่งขวาซึ่งตรงกลางเนี่ย มันมีคำตอบไหมลูกที่ครูขีดสีแดงยึกๆตรงเนี้ยมันมีคำตอบไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ ทั้งฝั่งซ้าย ที่น้อยกว่า-2ลงไป กับฝั่งขวาตั้งแต่3ขึ้นไปด้านบนเป็นคำตอบหมดเลยยกเว้นไอ้ตัวตรงเนี้ยที่มันไม่มีเส้นสีแดงตรงเนี้ยจะไม่มีคำตอบ อ่ะนี่คือความหมายของมัน นี่คือวิธีการ วาดกราฟนี่คือวิธีการวาดกราฟส่วนการเขียน เป็นช่วงนะคะในเมื่อมันเป็นช่วง ที่เกิดจาก2อสมการเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนขึ้นมาทั้ง2อสมการเริ่มจาก อสมการตัวแรกที่วาดกราฟได้จากทางฝั่งซ้ายหนูลองพิจารณาตัวนี้ก่อน ถ้าเขียนเป็นช่วงมันจะเป็นช่วงอนันต์แต่ช่วงอนันต์ตรงนี้มันเขียนได้ว่ายังไง เปิด อะไรลูก ฮัลโหล ตรงเนี้ยฝั่งซ้ายตรงเนี้ย เขียนเป็นช่วงมันคือช่วงอนันต์ใช่ไหมลูกลูกศรไปฝั่งซ้ายมันก็จะเปิดลบอนันต์ใช่ไหม เปิดลบอนันต์ถึงใครลูก
-2
เปิดหรือปิดตรง-2
เปิด
เปิด อ่ะ ช่วงของฝั่งซ้ายตรงเนี้ยมันก็จะเป็นช่วงอนันต์เขียนได้ว่าเปิดลบ infinity จนถึงเปิด-2ตรงนี้ แล้ว อันที่อยู่ฝั่งขวาล่ะ มันเขียนได้ว่าอะไร อ่ะสมการตัวเนี้ยเขียนเป็นช่วงลูก
ปิดสาม
ปิด3ไปจนถึง
เปิด infinity
เปิด infinity ตรงนี้ต้องมีติดลบไหมเนี่ย
ติดลบ
ติดไหม
ไม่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 
ไม่ติดนะไม่ติดนะโอเคคราวนี้2อะสมการนี้มันเชื่อมด้วยคำว่าหรือซึ่งคำว่าหรือของเราเนี่ยมันก็มีสัญลักษณ์เป็นตัว
ไม่ต้องค่ะ
u แบบนี้หรือ ก็แค่แปลงตัวเลข ตัวเลขแปลงคำพูดแปลงภาษาเขียนให้เป็นสัญลักษณ์ช่วงแค่นั้นเองอันนี้คือการเขียนช่วงสไลด์นี้ผ่านไหมลูกผ่านไหม
นะครับ
ผ่านนะเน็ตกระตุกไมค์สะดุดไหม ฮัลโหล
ไม่ครูปกติ
ไม่นะปกติดีนะอ่ะคราวนี้เมื่อกี้เป็นตัวอย่างอันนี้เราลองมาทำด้วยตัวเองตอนแรกนะคะครูขอเพิ่มเติมนิดนึงถ้าครูอยากจะเขียนเป็นเซตเนาะ โจทย์บอกมาบอกว่าให้เขียนเป็นช่วงหนึ่งแหละคำตอบให้เป็นช่วงและให้เขียนกราฟให้ด้วย แล้วอันเนี้ยคือโจทย์ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ-5หรือ x มากกว่าหรือเท่ากับ5ถ้าครูเขียนเป็นเซตนะก็จะได้เป็น เซตของคำตอบหรือเซตของ x นะคะเซตของ x โดยที่ x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ-5หรือ x มากกว่าหรือเท่ากับ5อันเนี้ยเขียนเป็นเซตปีกกาเขียนสวยๆนะลูก ปีกกาเขียนสวยๆนะอ่ะ อันนี้คือเซต ครูขอวาดรูปกราฟก่อนมันจะได้ง่ายๆนะคะขอวาดรูปกราฟก่อนอะสมการของเรามี2ตัวเหมือนเดิมค่ะ อะสมการของเรามี2ตัวเหมือนเดิมตัวแรกก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ-5ตัวที่2 x มากกว่าหรือเท่ากับ5ครูจะวาดไปทีละตัว บนเส้นจำนวนเดียวกันนะคะครูก็จะโฟกัสที่-5ก่อนอะสมการตัวแรกอะครูเจอ-5ในเส้นจำนวนแล้วตรง-5ตรงนี้นะคะครูต้องใช้วงกลมโปร่งหรือวงกลมทึบลูก ใช้วงกลมไหนลูก
วงกลมทึบค่ะ
ใช้วงกลมทึบเพราะอะไร
เพราะว่าเป็น น้อยกว่าหรือเท่ากับ
ใช่ถูกต้องค่ะมันเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับก็แปลว่ารวม-5ไว้ในคำตอบด้วยคราวนี้มันเป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ-5ลูกศรเนี่ยมันก็เลยต้องไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ไปฝั่งไหนลูก
ฝั่งซ้ายค่ะ
ฝั่งซ้ายโอเค อ่ะสมการตัวแรกได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้อ่ะสมการตัวที่2นะคะ x มากกว่าหรือเท่ากับ5เราก็โฟกัสที่เลข5อ่ะมองหาเลข5เจอแล้วตรงเลข5นี่ใช้วงกลมโปร่งหรือวงกลมทึบ
วงกลมทึบค่ะ
วงกลมทึบเพราะว่าเรารวมเลข5นะคะไว้ในคำตอบด้วย ลูกศรจะไปฝั่งขวาเพราะมันเป็นสัญลักษณ์มากกว่าหรือเท่ากับถ้ามากกว่านะคะไปฝั่งขวาถ้าน้อยกว่าไปฝั่งซ้าย กราฟของเราได้ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือการวาดกราฟแล้วลองมาเขียนช่วงซิเวลาเขียนช่วงเขียนไปทีละตัว เริ่มจากอสมการตัวแรก x น้อยกว่าหรือเท่ากับ-5หนูสามารถเขียนเป็นช่วงได้ว่ายังไงลูกพูดเลย พูดเลยลูก เป
เปิดิ
ดอะไรเอ่ย
ลบอนันต์
เปิ
ลบอนันต์
ดอะไรถูกแล้วถูกแล้วต่อเลย
ปิด-5
เปิดลบ infinity ก่อนไหม ใช่ไหมเพราะว่าลูกศรไปฝั่งซ้ายก็เปิดลบ
ใช่ครู
infinity ไปจนถึงใครเอ่ย
ปิด
ปิดนะคะ
ลบห้า
-5
ปิด-5อ่ะโอเคอ้าวแล้วตัวที่สองที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ย ต้องเขียนยังไงเอ่ย
ปิดห้า
อ่ะ
กับเปิด ฟินิ
ปิด 5นะคะกับเปิด infinity ใช่ไหม
ตี้ อินฟินิตี้ ใช่ค่ะ
ปิด5 กับเปิด infinity แล้วคราวนี้2อสมการตัวนี้มันเชื่อมด้วยคำว่าหรือ ถ้ามันเชื่อมด้วยคำว่าหรือสัญลักษณ์มันก็คือตัว u หนูก็เขียนตัว u ลงแบบนี้ อ่ะ การวาดกราฟได้ไหม หนูวาดกราฟเป็นไหมลูก
เป็นครับ
เป็นแล้วหนูเขียนช่วงเป็นไหมลูก
ได้อยู่
ได้นะได้นะเขียนช่วงได้นะวาดกราฟได้เขียนช่วงได้นะ อ่ะคราวนี้ เมื่อวาดได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวนะครูสะดุดตัวหนึ่งมันมีตัวไหนที่เราเขียนผิดไหม ครูสะดุดตัวหนึ่ง-5ของเราเนี่ยต้องเป็นเปิดหรือปิดลูกตรงเนี้ย
เป็นปิด
เป็นปิดนะเป็นปิดนะ เกือบไม่ชำเลืองดู อ่ะเป็นปิดนะลูกมันเป็นปิดนะเพราะรวม-5ไม่ในคำตอบด้วยอ่ะคราวนี้สไลด์นี้ผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านนะอ่ะครูจะเร่งนิดนึงแล้วก็เขียนช่วง ของอสมการตัวนี้ถ้าสมมติว่า ครูขอเขียนช่วงก่อนหนูสามารถทำอะไรก่อนก็ได้เลยเพราะว่ามองโจทย์ปุ๊บสามารถ รู้คำตอบได้เลยอ่ะครูเขียนช่วงก่อนครูก็จะเริ่มจากอสมการตัวแรกคำว่า x น้อยกว่า1หนูเขียนได้ว่ายังไงลูก x น้อยกว่า1 x น้อยกว่า1หรือต้องวาดกราฟก่อนไหมถึงจะมองออก x น้อยกว่า1อ่ะถ้าหนูมอง
ลบ infinity เอ้ย
ลบ infinity
วงเล็บเปิดลบ infinity แล้วก็หนึ่งแล้วก็เปิดเหมือนกันนะคะ
1แล้วก็เปิดอ่ะอันนี้นะคะเปิดลบ infinity แล้วก็เปิด1นะคะอันที่2ละลูก x มากกว่า3เขียนได้ว่ายังไง
เปิดสามแล้วก็เปิด infinity
อ่ะไปจนถึง infinity เลยแล้วก็เชื่อมด้วยคำว่าหรือนะคะมันก็คือตัว u อันนี้ส่วนใครที่มองไม่ออกต้องวาดรูปไม่เป็นไรนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปวาดเส้นจำนวนขึ้นมา1เส้น อะสมการตัวแรกก็คือ x น้อยกว่า1 x น้อยกว่า1หนูก็มองหาเลข1แล้วคราวนี้โจทย์บอกว่าน้อยกว่าแสดงว่าไม่รวม1มันก็เป็นวงกลมโปร่ง และน้อยกว่าของเราเนี่ย มันก็ต้องลูกศรไปซ้ายหรือไปขวานะลูกน้อยกว่า
ไปซ้าย
ไปซ้ายอ่ะก็ไปซ้ายใครไม่ได้วาดรูปขึ้นมาก่อนแล้วอะสมการตัวที่2อ่ะ x มากกว่า3อ่ะโฟกัสไปที่เลข3เหมือนเดิมค่ะ x มากกว่า3คำว่ามากกว่าคือไม่รวม3เราใช้วงกลมโปร่ง คำว่ามากกว่าลูกศรก็ไปทางขวาหนูก็จะได้กราฟหน้าตาเป็นแบบนี้การวาดกราฟอาจจะทำให้เราเห็นภาพและเขียนช่วงได้ง่ายขึ้นหนูก็แค่ดูตรงนี้นะคะว่า อ๋อถ้าสมมุติว่าหนูมองไม่ออกหนูก็วาด กราฟขึ้นมาก่อนแล้วหนูก็มาพิจารณาทีละตัวอ่ะฝั่งซ้ายเนี่ยมันไปฝั่งซ้ายลบ infinity หนูก็เขียนinfinity เป็นช่วงเปิดอยู่แล้วแล้วก็มาถึง1ซึ่ง1ตรงนี้ไม่เอาก็ใช้เป็นช่วงเปิดหรือเชื่อมด้วยตัว u แล้วก็เปิด3นะคะแล้วก็ไล่มาจนถึง infinity ก็จะได้สัญลักษณ์แบบนี้เด็กๆคะเสียงกับภาพไปพร้อมกันไหม
ภาพมากระตุกอะครู
ฮะ เสียงกับภาพไปพร้อมกันไหมลูก
เสียงปกติอะครูแต่ที่ครูเปิดตอนนี้อยู่มันกระตุกอะ
ภาพมันกระตุกใช่ไหม
ใช่ครับครู
เพราะครูรู้สึกว่าภาพกับเสียงตอนนี้มันไปไม่พร้อมกันเลย อ่ะแล้วเรารู้เรื่องไหมลูกเรารู้เรื่องไหม ได้ไหม
รู้เรื่องครับได้ครับ
รู้เรื่องนะ กลัวว่า จะไม่ได้กันอ่ะ เดี๋ยวอีกนิดเดียวอันนี้สไลด์อีกหนึ่งสไลด์อ่ะมาแล้วคราวนี้ หนูลองเขียนช่วงถ้าหนูไม่แม่นถ้าหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่แม่นพอหนูวาดกราฟขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะให้มันดูง่ายนะคะอ่ะเริ่มจากเหมือนเดิมค่ะอะสมการตัวที่1เขาบอกว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ-1ถ้าหนูยังไม่แม่นครูแนะนำให้วาดกราฟขึ้นมาก่อน เมื่อวาดกราฟขึ้นมาอะสมการตัวแรกเขาบอกว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ-1หนูก็มองหา-1แล้วหนูก็วาดกราฟขึ้นมา-1ตรงนี้ใช้วงกลมโป่งหรือวงกลมทึบลูก
วงกลมทึบค่ะ
วงกลมทึบนะเพราะว่า มันจะรวม-1ไว้ในคำตอบแล้วลูกศรต้องไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่งซ้ายค่ะ
ฝั่งซ้ายโอเค ไปฝั่งซ้ายคราวนี้ อะสมการตัวที่2ก็คือ4มองหาเลข4เมื่อได้แล้วเขาบอกว่าอะสมการตัวที่2มันคือ x มากกว่า4ต้องใช้วงกลมโปร่งหรือวงกลมทึบ
วงกลมโป่งค่ะ
วงกลมโปร่งเพราะว่าอะไรเอ่ย
ไม่รวมสี่ไว้ในคำตอบ
ไม่รวม 4ไว้ในคำตอบเก่งมากค่ะลูกศรก็จะไปฝั่งขวาแบบนี้ ลูกศรจะไปฝั่งขวาครูพยายามรอรูปภาพอยู่ตอนนี้นะคะเน็ตมีปัญหานะคะเน็ตช้านี่ครูไปอัพเน็ตมาแล้วนะครูเพิ่มอินเทอร์เน็ตไปตั้งหลายบาท อ่ะลูกศร ไปแบบนี้สองทางเลยตรงกลางก็คือว่างนะคะ เมื่อได้กราฟปุ๊บมันจะง่ายต่อการอ่านช่วง ต่อการเขียนช่วง หนูมาช่วยครูเขียนช่วงเอาฝั่งซ้ายก่อนอะสมการตัวแรก x น้อยกว่าหรือเท่ากับ-1เขียนเป็นช่วงได้ว่าอะไรลูกเริ่มจากเปิด ใคร
เปิด ลบอินฟินิตี้
เก่งมากค่ะลบ infinity กับ
ปิด -1
-1แบบอันตรง-1เป็นเปิดหรือปิดลูก
ปิดค่ะ
ปิดอ่ะแล้วเชื่อมด้วยคำว่าหรือนะคะก็จะเป็นตัว u 4ตรงนี้ เปิดหรือปิด
เปิดค่ะ
เปิด
เปิด4ไปถึงใคร
ถึงอินฟินิตี้
ไปจนถึง infinity นะคะ ภาพช้ามากนะคะวันนี้ delay มาก วันนี้ delay มาก โอเค อันนี้สไลด์นี้ผ่านไหม ผ่านไหมคะ
ผ่านครับ
ผ่านนะสงสัยตรงไหนรีบถามนะคะสงสัยตรงไหนรีบถามเลย คราวนี้ อันนี้ง่ายและช่วยครูเขียนช่วงของกราฟที่ครูยกขึ้นมาให้หน่อยถ้าสไลด์ก่อนหน้านี้ตรงเนี้ย หนูทำได้ แน่นอนว่าสไลด์ตรงนี้หนูก็ต้องทำได้ เพราะมันง่ายกว่ารูปแรกลูกมีแค่2รูปกราฟตัวแรกด้านบน ถ้าหนูเขียนเป็นช่วงหนูจะเขียนได้ว่ายังไงลูก
เปิดลบ infinity เปิดลบสี่
เปิด เปิดลบ infinity เปิดลบ4หรือ
หรือ ปิดลบหนึ่ง
ปิดลบ 1 โอเคค่ะเก่งมาก
เปิด infinity
อันนี้ล่ะ
เปิดลบ infinity ปิดลบสี่
เปิดลบ infinity เขียนผิดเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเปิดลบ infinity นะคะไปฝั่งซ้ายก็คือติดลบจนถึงลบ4นี่เปิดหรือปิดนะช่วงเปิดหรือช่วงปิด
ปิดค่ะ
ปิดโอเคหรือ ลบ
เปิดลบหนึ่ง
เปิดลบ 1
ปิด เอ้ย เปิด infinity
infinity จะได้สัญลักษณ์แบบนี้ออกมาเข้าใจไหมคะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจหมดพอดีเห็นไหมบอกแล้วว่าทันแน่นอน เดี๋ยวถ้าใครสงสัยตรงไหนเดี๋ยวส่งเป็นวิดีโอให้นะคะส่งเป็นวิดีโอให้